คัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยามิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยามิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆัง อายุวัฒนังเตสิวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิโสอัตตลโทสุขิโตวิรุโหพุทธศาสเนอาโลโค กิโตโหหิสหพยาติภิ สัพพะตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต ลูกหลาน ตอนพญาบาสีสีจะพักหัวนิดหนึ่งทกเอาเด้อจับมือขวาเด้อ ตอนพยาบาสีสีจะก่อนจะจับเด้อจับมือขวาเอา แต่นิดเดียวทกออกมาเด้อ เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่แล้วเท่า เตรียมตัวเด้อ สี สีสุมังคลาสุภาสวัสดีอาติเลกไสสีสวัสดีจงมีแก่ผู้ข้าทั้งหลายทั้งเทพานาคุเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมราชผู้กากาหารจงได้ร่วมกันลงมาสู่ลงมาอยู่เป็นไส้มงคลอันวิเศษวันนี้พระเกศสู่ราศี เป็นวันวิสุทธานากิตาทั้งพร้อมกี่อย่างทั้งนาวอันขาดโค ทั้งที่โบสลอนสลอนไปจอนจันถืออังคารถือมหาไซ พุทธไปเป็นโศกสุขเสาโยกบราคานา อันนี้ตามตำราว่าได้หรือถือหน่วยว่าอุทวาราศีวันนี้เป็นวันดีอันประเสริฐถือว่าเลิศเป็นมงคล บุญแปลงดีแต่งแล้วพระวันแก้วยกมามีทั้งเท้าพญาเสนาอำมาตย์ธนบาทมวลว่ามีลุงตาพ่อแม่มีเฒ่าแก่วงศาพร้อมกันมาไหลหลัง มาห่มนั่งอยู่สันล้อนตาสะอ่อนบุญไหลหลากบ่พัดภาคไปไกล มาร่วมใจส่งซื่นญาติบ้านอื่นมาหาจังได้ลาบิดามารดาออกบวช หวังไปสวดบำเพ็ญศีล ดังพระอินทร์ถวายบาทพรหมราชย่อพานถวายทานพระศรีธาตุข้าพระบาทออกไปบรรพชาลูกฝังน้ำลาโนมาพร้อมนายสัญวามิงละแก้วสิ่งพิมพาทั้งละหุนออกบวชไปผนวดเป็นคนดีเจ้ามีใจในธรรมอันล้ำเลิศก่อนที่ได้มาเกิดจากท้องมารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบากทุกวันคืนแม่ทนฝืน นับนมท้องนอน 9 เดือนเต็มดวงห้องอยู่ในครรภ์ แสนละพันนาพอลูกของพ่อดังดวงตา พอท้องมารดาลูกเกิดมาเลยแล้วได้ลูกแก้วแม่นผู้ชาย ฝูงตายายสมชื่นย่อยงยืนเจ้าออกมาญาติก็มาเอาผ้าห่อ ผู้เป็นพ่อฮักเหลือหลาย ตากำไม้อาบน้ำทุกคำเช้าให้กินนม แม่นอนสมพ่อนอนกอดหอมแก้มขอดยำไปมา ฮักดังตาลูกแก่นไทยเลี้ยงเจ้าใหญ่เป็นหนุ่มมาอยู่ใส่ขาเพียนอ่อน สะซ้อนหน้าใหญ่เป็นคนบ่ได้ตนสักอย่างบ่ได้ห่างไปไกล บ่ได้ไล่หนีจากแสนลำบากเหลือหลาย ลูกผู้ชายจังได้บวชในศาสนาเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่งจะตุจิงหามาเจ้าก็ลาพ่อแม่หอเฒ่าแก่วงวานไปจัดการพวกพี่น้องทั้งพวกน้องมิตรสหายบางพองศรัทธาหลายได้เสื้อสาดมีทั้งบาตรและจีวร ตาอ่อนซ้อนทั้งผ้าพาดได้ไตรอาสน์บริขารมาในงานบริโภคได้ทั้งโต๊ะถ้วยและขันที เหล็กจันดีอันคมกล้าอันล้ำค่าบริขารสารทานบ่อึดอยาก มีหลากมาร่วมกัน ประเคนพระจอมธรรมยอดแก้วยังบ่แล้วพระเวไตร ยมมาไทยสุดยอดทัดตลอดกองบุญ ผู้ยังรุนสู้ทรงญาติบ้านทงบ้านใกล้และบ้านไกลมาโดยไว บอกข่าวญาติบอกกล่าวกองบุญ หวังเอาคุณพระเจ้าลูกน้องเอาบรรพชา หวังให้พ้นโทสาและอนุโทษ ละความโกรธและความหลง จังได้ลงกองบวช อุปัชฌาย์จะได้สวดนิสัย ตามธรรมเนียมอยู่ในโบสถ์ ถ้าให้โทษที่จองจำ ทั้งเงินคำออกจับจ่าย เป็นนิสัยทนดีบ่ให้มีจักสิ่ง เป็นเจ้าเวียงพรหมจรรย์ เมื่อรวมกันสุขสำราญตาเดช ค่อยพ้นทุกข์เจตอยู่สวัสดี จัตตาโร ธัมมา อายุ วัณโณ สุขัง อายุนานยาวยาวยาว ยาวขอเก่าเกศา พระเกศา ฤาษีพระฤาษีพระเจ้านาคพระเจ้าเดชะ ขอขอบพระเวน อายุยาววันนาขาวผิวผ่อง ผิวผ่องงามงอน คนตัวอ่อนของผ้างามสง่าถือศีล ไผได้ยินเสียงเทศน์ไว้โลกเกศา ให้ลือซาศาสนาของพระพุทธเจ้า ให้นาคเจ้ามีเดชะ ให้ชนะทุกมาร เป็นอาจารย์ผู้วิเศษในเขตไทยดี ในอีสานภูมินทร์ ทั้งย้อนทุกตอนสวรรค์พรหมสื่น ความรู้ลื่นสมภารพระอาจารย์ทุกเมื่อ